จุฬาเฮิร์บน่าจะเหมือนพี่แพนเค้กปะก็เหมือนนะอันนั้นแพนเค้กอันนี้แพนด้าค่ะแพนด้าค่ะเดี๋ยวไปลงตัวแรกกันเลยค่ะแต่เลือกใช้เป็นของแบรนด์จุฬาเฮิร์บนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวจุฬาเฮิร์บแครอทเดลี่เซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มแครอทคือคนใช้เยอะมากๆ เป็นของแบรนด์จุฬาเฮิร์บนะคะแต่ใช้แล้วหน้าจะดูแบบว่ามันจะเป็นเงาๆแล้วก็ฉ่ำๆซึ่งเขาบอกว่าถ้ามันใช้ต่อเนื่องทำให้หน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็คนที่รูขุมขนกว้างๆก็กระชับลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าอิ่มน้ำสุขภาพดี อันต่อไปนะคะ เป็นของจุฬาเฮิร์บเหมือนกันค่ะ เป็นดีดีครีมนะคะของจุฬาเฮิร์บนะคะ เป็น watermelon SPF 50 PA บวกบวกบวกเป็นดีดีครีมที่บางเบามากๆ ก็ไม่มีเยอะไม่เหนอะหนะเป็นสีที่แบบคนผิวคล้ำก็สามารถใช้ได้ พอทาแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นแตกตัวเป็นน้ำทุกคนแล้วมันก็จะเกลี่ยง่าย แต่ว่าความแตกต่างคือหน้ามันจะดู bright ขึ้นนะคะหนึ่งระดับมันก็สามารถกันแดดได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะคะ SPF เนี่ย50เลยคือมันเหมาะกับอากาศหน้าร้อนตอนนี้มากๆสำหรับคนที่จะให้ใจรีวิว 2 ตัวนี้นะคะใจให้ผ่านแล้วใจก็ชอบค่ะแต่รู้สึกว่าใช้ 2 ตัวคู่กันแล้วมันเห็นประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยคือผิวหน้าของใจอะแค่นี้พอจบสำหรับอันนี้เป็นเซรั่มที่ใจรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมๆอ่อนๆไม่แรงจนเกินไปแล้วก็คนแพ้ง่ายสามารถใส่ได้นะคะสำหรับอันนี้นะคะ เป็นกันแดดที่ใจรู้สึกว่ามันโอเค แล้วมันก็เนื้อดีแล้วมันก็ฉ่ำแล้วมันก็บางเบาไม่เหนอะหนะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะที่7-Eleven นะคะอันเนี้ยซองละ 39 บาทส่วนอันเนี้ย49 บาทเราไปหาซื้อกันดูนะคะ